สรรพากรเรียกสอบพลอยเชอร์มานปมเลี่ยงภาษีสอเจอคดีอาญาฐานแจ้งข้อมูลเท็จแถมฟ้องแพ่งบริษัทผู้ว่าจ้างกับผู้ยื่นภาษีแทนเจอด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงข่าว TNN ในช่วงเวลา 6 นาฬิกานะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 สิ้นเดือนอีกแล้ว
ใช่ฮะศุกร์สุดท้ายของเดือนนี้ด้วย
ค่ะ โอ้โห กลับมาที่บ้านเรามีเรื่องของการทำสถิติอีกแล้วนะคะถ้าเกิดว่าพูดถึงการนวดแผนไทยเนี่ยหรือว่านวดแผนโบราณบ้านเรานี่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง
ครับ ใช่
นักไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติต่างก็ติดใจในฝีมือการนวดไปพร้อมๆกัน
แล้วตลาดแรงงานคนที่มีประสบการณ์ด้านนวดไปอยู่ต่างประเทศเขาบอกโอ้โหค่าตัวแพงมาก
ใช่บางทีไปนวดตามร้านอย่างเงี้ยแป๊บๆหมอนวดที่นวดเก่งๆเนี่ยไปอีกแล้วไปต่างประเทศนะคะเพราะว่าฝีมือดีเมื่อวานนี้เขาก็มีการทำสถิติค่ะไทยของเราจัดนวดจำนวนคู่เนี่ยเยอะที่สุดจนกระทั่งได้ลง
อืม อืม
Guinness Book ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จัดกันที่อาคาร Challenger เมืองทองธานีค่ะจัดงาน Thailand Medical Hub Expo 2012 นะคะแล้วก็จัดให้มีการนวดแผนไทยเพื่อบันทึกสถิติโลก Guinness World Record ค่ะก็
Sharing a room with more than 600 others getting a rub down may not spring to mind as the most relaxing way to unwind.
มีการ นวดกันเนี่ยทั้งหมด 641 คู่นะคะเดิมเนี่ยสถิติ ที่ได้รับการบันทึกเอาไว้เป็นของ ออสเตรเลียค่ะ
But in Thailand, these therapists and their willing volunteers want to break a world record
263 คู่ ใช้เวลาในการ นวด 5 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่อยากจะประชาสัมพันธ์ประเทศไทยให้
of a simultaneous mass massage.
เป็น medical hub แล้วก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกก็เลยใช้เรื่องการนวดไทยนี่แหละค่ะมาเป็นจุดขาย
Yes, that's right, 641 people were mass massaged by
ฮะ
เพราะเชื่อว่าจะทำลายสถิติโลกได้
641 therapists.
อย่างไม่ยากนะคะ
And after 12 minutes, they broke the Guinness World Record.
เขาก็จะพิจารณาจาก 4 ส่วน หลักๆ ก็คือ จำนวนคู่ที่มากที่สุด
อืม
แต่ไม่ใช่ใครก็ได้มานั่งจับคู่กันแบบนี้นะคะ หมอนวดต้องได้รับใบรับรองมาตรฐานนวดไทยจากสถาบันที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขด้วย วิธีการจับเวลาก็ต้องเป็นผู้ที่มาจากกรมพละศึกษาค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องมีผู้สังเกตการณ์ที่ไม่ได้อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขอย่างน้อย 2 คน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่จาก Guinness Book มาตรวจสอบนะคะ ซึ่งประเทศไทยของเราก็ประสบความสำเร็จค่ะ ใช้จำนวนคู่ที่นวดเนี่ย641 คู่ ใช้เวลา 12 นาทีค่ะทำลายสถิติ
นี่เขานวดท่าเดียวกันตลอดเลยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ภาพมันจะสวยงามมากนะฮะแบบนี้
ค่ะเขาเห็นบอกว่าจะมีคนให้จังหวะด้วยนะคะ แต่อย่างที่บอกคือไม่ใช่ใครก็ได้มาจับคู่กันคนหนึ่งนวดคนหนึ่งนอน
อืม ใช่
คือต้องเป็นคนที่มีใบ
ทั้งคู่
อนุญาตใช่ค่ะ
ไม่เห็นแบบนี้อยากไปนวดเหมือนกันนะ
อุ้ยสบายนวดแผนไทยอ่ะ
กลับมาพบกับเรา3คนอีกช่วงหนึ่ง 9 นาฬิกาช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ